เตือนภัยแม่ค้าออนไลน์ และคนที่ชอบซื้อของออนไลน์ทุกท่าน ระวังเงินในบัญชีหายจนเหลือศูนย์บาท ตอนนี้โดนกันเยอะมากจริงๆ รุ่นพี่ที่ผมรู้จักก็โดนไปเหมือนกัน นั่นคือเหตุการณ์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาล่อลวงให้คุณโอนเงินไปให้พวกเขา ฟังให้จบนะครับ คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพ เหตุการณ์มันจะเริ่มตรงที่ว่าเขาจะโทรมาเหมือนระบบอัตโนมัติ และบอกคุณว่าพัสดุของคุณส่งไม่เสร็จ หรือกำลังถูกส่งกลับ ถ้าอยากฟังซ้ำให้กด หนึ่ง ถ้าอยากติดต่อเจ้าหน้าที่ให้กด เก้า ซึ่งไม่ว่าคุณจะกดอะไรมันก็จะพาคุณไปคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ดี พอคุณได้คุยกับเขานะเขาก็จะบอกคุณประมาณว่าของที่เราขนส่งไม่สำเร็จเนี่ยเป็นพวกของผิดกฎหมาย อย่างพวกหนังสือพาสปอร์ตปลอม บัตรเครดิตปลอม หรือพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่เขาจะมโนขึ้นมา และเขาก็จะบอกคุณว่าชื่อของคุณถูกแอบอ้าง เอาไปใช้ในการขนส่งของผิดกฎหมาย เขาจะพยายามโน้มน้าวให้คุณกลัวไปเรื่อยๆ และเขาก็จะให้คุณทำเรื่องมาที่สอนอซึ่งต้องบอกว่ามันจะไกลจากจังหวัดที่คุณอยู่มากๆเลย เพราะตอนแรกเขาจะถามแล้วว่าคุณอยู่จังหวัดอะไร สมมุติคุณอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เขาจะบอกสอนอที่คุณจะต้องไปที่ภาคใต้มาให้แทน มันจะส่งผลให้คุณแบบไม่อยากไปอ่ะมันไกลถูกต้องไหม และเขาก็จะให้ทางเลือกคุณมาโดยการแจ้งความผ่านโทรศัพท์ที่คุณคุยอยู่นั่นแหละ เขาก็จะต่อสายไปหาตำรวจนะให้คุณได้แจ้งความได้ทันทีเลย แล้วเมื่อคุณได้คุยกับตำรวจนะเขาก็จะอ้างชื่อแบบยศสูงๆอะไรมาเพื่อโน้มน้าวคุณ หลังจากที่เขาพูดไปพูดมาเนี่ยเขาก็จะขอตรวจสอบบัญชีของเรา ให้เราบอกบัญชีธนาคารทั้งหมดของเรากับเขาไป หลังจากนั้นเขาจะขอให้คุณโอนยอดเงินทั้งหมดที่คุณมีอยู่เนี่ยให้เขาเพื่อทำการตรวจสอบ เขาก็จะให้เหตุผลมาประมาณว่าคุณต้องส่งเงินไปให้เขาตรวจสอบนะ เพื่อได้ยืนยันว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนร้ายจริงๆ พอคุณโอนไปปุ๊บก็เข้าทางพวกเขาเลยปั๊บ เงินทั้งหมดของคุณก็จะตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณมีเวลานะ ผมอยากให้คุณไปดูรายการโหนกระแสในตอนนี้นะครับ ซึ่งเขาพูดไว้ละเอียดมากๆเลย มีสิ่งหนึ่งที่ตำรวจให้สัมภาษณ์ในรายการเขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าคุณส่งของผิดกฎหมายหรือคุณไปยุ่งเกี่ยวกับการฟอกเงินจริงๆเนี่ยจะไม่มีใครโทรมาบอกคุณแบบนี้ แต่ตำรวจจะส่งหมายเรียกมาหาคุณ สอง ครั้ง ดังนั้นมั่นใจได้ว่าถ้าเราไม่ผิดอะไร ขอให้คุณมีสติเข้าไว้ อย่าเพิ่งรีบทำอะไรทั้งนั้น ถ้าเจอเคสแบบนี้ให้รีบวางสายไปในทันที และถ้าคุณยังกังวลอยู่ให้คุณไปติดต่อสอนอตำรวจใกล้บ้านของคุณ เพื่อยืนยันให้แน่ใจว่าเรื่องเมื่อกี้เนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า สุดท้ายนี้ใครเคยเจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้บ้างไหมครับ แล้วคุณรับมือกับมันอย่างไร มาแชร์เป็นความรู้ให้เพื่อนๆที่เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยแชร์ความรู้กันคนละไม้คนละมือนะครับ